นางสุวรรณีคงซอผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่รอบที่สามในพื้นที่จังหวัดกระบี่ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาทางสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองกระบี่ได้ตั้งงบประมาณเอาไว้บริการประชาชนที่มาใช้บริการในช่วงเปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้ตั้งงบประมาณเอาไว้เป็นเงินทุนหมุนเวียนที่สามารถใช้ได้อยู่ประมาณ เก้าสิบ ล้านบาทซึ่งในแต่ละวันจะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนอยู่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนบาทถึง สองล้านบาท ส่วนเงินสดที่ใช้จริงๆในแต่ละวันอยู่ที่ประมาณ สามแสนบาทถึง ห้าแสนบาท ในช่วงเปิดเทอมนี้มีประชาชนมาใช้บริการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองกระบี่เพิ่มขึ้นในช่วงที่อยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ราย แต่ก่อนหน้านี้เป็นช่วงวิกฤตของโควิด สิบเก้า ประกอบกับราคาทองคำนั้นสูงขึ้น ลูกค้าส่วนใหญ่จะมาไถ่ถอนออกไปขาย ทำให้สต็อกช่วงนั้นของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองกระบี่ลดลงประมาณ สี่สิบ กว่าล้านบาท ช่วงเปิดเทอมนี้รับจำนำทองคำอยู่ในราคาบาทละ สองหมื่น บาท ซึ่งผู้ที่มาใช้บริการรับจำนำสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่